7.7 กิริยากิจที่มีใช้มาก
7.7 เตกาลิกะกิจจคณะ กิจจปัจจัยในสามการ
ในสามการ
ภวิตาพังพึงมีพึงเป็นภวนียังพึงมีพึงเป็นอภิภวิตาโพพึงครอบงำอภิภวนีโยพึงครอบงำอาสีตาพังพึงเข้าไปอาสานียังพึงเข้าไปสยีตาพังพึงนอนสยนียังพึงนอนอติสยีตาโพควรนอนให้มากอติสยนีโยพึงนอนให้มากปฏิปัชชิตาโพพึงปฏิบัติปฏิปัชชนีโยพึงปฏิบัติพุชชิตาโพพึงตรัสรู้พุชชนีโยพึงตรัสรู้โสตโพสุนิตโพพึงฟังสวนีโยพึงฟังกัตตพังกาตพังพึงทำกรณีโยกรณียังพึงทำภริตโพพึงเลี้ยงพระนีโยพึงเลี้ยงคเหตโพพึงถือเอาคหนีโยพึงถือเอากรมีตโพนางรื่นรมรมนีโยน่ารื่นลมปัตตโพพึงบรรลุปาปนีโยพึงบรรลุคันตโพพึงไปขมะนียังควรไปหันตพังพึงเบียดเบียนหันนียังพึงเบียดเบียนมันตโพพึงรู้มัญญานียังพึงรู้ปูชิตโพ หังริตาพังพึงนำไปหางริยังพึงนำไปละพิตาพังลับพังพึงได้สาสีตาโพพึงพร่ำสอนวจนียังว่ากยังพึงกล่าวพระชนียังภาคยังพึงคบหาเนตาพังเนยังพึงนำไปภาวิตาโพพับโพพึงมีพึงเป็น วัดชังวัฒนียังคุงกล่าวมัดชังมัทนียังพึงมัวเมาคันตพังคำมังพึงไปโยกคังพึงประกอบคางไรยโหขหังระนียังพึงตำหนิคัดชังคทนียังพึงกล่าวปัจชังปชนียังพึงถึงขัดชังขาทนียังควรขบเคี้ยวธัมโมธรรมนีโยควรฝึกโภคคังโพชชังควรบริโภคเอาตัวนี้ก่อนพอ ดูนี่ครับ ปุริสธรรมสารถีเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษผู้ควรฝึกเห็นไหมครับเนี่ยครับแปลว่าควรฝึกธรรมะธรรมะนะครับเห็นไหม ไม่ใช่ทอธงนะทอทหารนะถ้าทอธงแปลว่าธรรมะนั่นแหละแต่ถ้าทอทหารแปลว่าผู้ควรฝึกเห็นไหมครับอันนี้เป็นกรรมนะครับเป็นกรรมต่อไป ไขยหังขเหตพังควรถือเอาเทยังทาตพังควรให้เปยังปานียังควรดื่มเหยังหานียังควรละ สนิละเยยังยาตพังควรรู้ชนิตพังวิชานะนียังควรทราบสังขเยยังควรนับอาตพังกรณียังควรกระทำทีนี้ดูนะ สังขเยยังเนี่ยยังนับได้แต่อสังขยยังนับไม่ได้อีกแล้วนับเลขสูงสุดคือถึงอสังขยยังใช่ไหมถึงอสงไขยใช่ไหมเลยอสงไขยไปไม่มีนับครับ ต่อไปพัดโจ
พัจโจควร
ควรเลี้ยงนี่
เลี้ยงดู ทัตถพัง
มาจากหมอชีวกโกมารภัจเนี่ยครับโกมารภัจก็เขียนตัวนี้นะครับพัดโจนี่ครับ แปลว่าผู้ที่เจ้าชายเอามาเลี้ยงครับ
พัทธพัง
พัดโจแปลควรเลี้ยงใครที่เขาเลี้ยงไว้เขาเรียกว่าพัดพัดหมดแล้วครับเช่นราชภัฏพระเจ้าแผ่นดินเลี้ยงครับนะราชภัฏแต่เขาเปลี่ยนแล้วสะกดเป็นตอประตักเห็นไหม ตอประตักคือราชภัฏแปลง่ายๆคือข้าราชการนะครับแปลภาษาไทยราชภัฏคือราชการเพราะพระราชาเลี้ยงครับ ต่อไปโพชชังโภชนียังควรกินพุนชิตพังควรกินอัจเชยังควรบรรลุภาเวตพังควรให้จำเริญ